สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube มามาเรียนรู้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิปวิเคราะห์หุ้นมันบ้านในตลาดหุ้นไทย กับหัวข้อ เจ็ด หุ้นรายใหญ่เข้าสะสม เตรียมลากขึ้นตัวไหนน่าเก็บบ้างครับ ช่วงนี้หุ้นไทยก็ดีดตัวขึ้นกันเยอะมากเนาะหุ้นหลายๆตัวก็วิ่งตามนะครับ จะมีตัวไหนบ้างน่าสนใจไม่น่าสนใจเดี๋ยวไปทำการบ้านวิเคราะห์พร้อมๆกันได้เลย แต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็แจ้งเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ในคลิปเนี่ยไม่มีการแนะนำซื้อขายแต่อย่างใดนะ ผมวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้น เพื่อนๆสนใจจะซื้อจะขายตัวไหนนะครับ ก็เอาข้อมูลที่ผมวิเคราะห์ไปทำการบ้านต่อยอดเพิ่มเติมกันเองได้เลย และก่อนจะเริ่มดูหุ้นตัวแรกกันก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง YouTube มาเล่นหุ้นของเรา ก็สามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆกันได้เลยนะครับ เมื่อเป็นแฟนตัวยงช่องเราเนาะก็จะมีในเรื่องของคลิปเรียนต่างๆนะครับที่ผมอัพลงแบบพิเศษให้ฟังเฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้น ใครกำลังศึกษากราฟเรียนกราฟอยู่เป็นมือใหม่มือเก่าก็แล้วแต่ฝึกใช้ indicator ต่างๆในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขายเนี่ยมาเรียนคลิปเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมในช่องแฟนตัวยงกันได้นะครับ และก็ยังมีคลิปวิเคราะห์หุ้นในบ้านนักตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาให้ฟังกันทุกสัปดาห์ด้วย และก็มีไลฟ์สดทำการบ้านหุ้นครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งก็เป็นไลฟ์สดที่เข้าฟังได้เฉพาะแฟนตัวยงช่องเท่านั้น และมีคลาสเรียนออนไลน์ด้วยครับเดือนละคลาสสองคลาสเรียนออนไลน์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นั่งเรียนที่บ้านสบายๆได้เลยครับ นี่คือสิทธิพิเศษที่เรามอบให้กับแฟนตัวยงของทางช่อง ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนตัวยงช่องเรานะครับก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย เดือนละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับเดือนละแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ก็กาแฟหนึ่งแก้วต่อเดือนเนาะแทบไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ คุ้มเกินคุ้มแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเจอปุ่มจอยปุ่มสมัครตรงใต้คลิปหน้าช่อง กดสมัครกันได้เลยนะครับ หรือว่ากดตรงลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงใต้คลิปด้านล่างก็ได้ ตรงรายละเอียดใต้คลิปก็ลองเลื่อนลงไปอ่านดูได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ส่วนการบ้านหุ้นในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูพร้อมๆกันว่า เจ็ด หุ้นรายใหญ่เข้าสะสมเตรียมลากขึ้น ตัวไหนน่าเก็บบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากหุ้นตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกคือสุดยอดหุ้นอย่าง เจ เอ็ม ที ครับ รายชื่อหุ้นจะอยู่ตรงด้านบนขวานะครับ เจ เอ็ม ที นี่คือชื่อหุ้นก็จะตัวเล็กนิดนึงนะ เพราะว่าผมอัดวิเคราะห์ลงสดๆนะครับ ก็ไม่ได้เด้งข้อความอะไรขึ้นมาทั้งนั้น ไม่มีการตัดต่อคลิปนะ ก็จะตัวเล็กนิดนึงต้องสังเกตกันเองนะครับ เจ เอ็ม ที วันล่าสุดเนี่ยบวกไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ถามว่าจะลุ้นลากขึ้นต่อได้หรือเปล่าสำหรับการบวกขึ้นมาวันเดียว สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าดูในเรื่องของจังหวะลงทุนอย่าง เจ เอ็ม ที เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มดีดตัววิ่งกลับขึ้นมาตามตลาดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพาทุกคนมาดูครับว่าจะไปต่อไม่ไปต่อ แล้วก็กราฟที่ผมใช้งานเนาะเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่เพิ่งเคยฟังคลิปผมครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อธิบายสั้นๆนิดหนึ่งแล้วกันครับ กราฟที่ผมใช้อยู่นะครับคือกราฟ Homily Chart นะครับ อันนี้จริงๆเพื่อนๆก็ถามหลังบ้านมาเยอะมากว่าใช้กราฟอะไร ผมใช้ Homily Chart นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ พวกกราฟ Homily Chart ที่ผมใช้งานอยู่ indicator พิเศษเฉพาะต่างๆที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย ก็สามารถติดต่อ ไลน์ อาจารย์เมย์เพื่อสอบถามดูได้เนาะ ผมก็แปะช่องทางแอดไลน์อาจารย์เมย์ไว้ให้ตรงใต้รายละเอียดคลิปด้านล่างนะครับ ลองเลื่อนลงไปอ่านดูได้ มีลิงก์แอดไลน์แปะไว้อยู่ตรงรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ ส่วนกราฟที่ผมใช้อยู่ Homily Chart เนี่ยก็จะมี indicator ต่างๆ ที่เรียกว่าเฉพาะใน Homily เนาะ อย่างตัวที่ผมใช้ตัวแรกนะครับก็คือตัว Homily Rainbow เส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่สุดเลย สีเหลืองคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่รองลงมาจากเส้นแดงนะครับ ส่วนเส้นเขียวที่มีอยู่เส้นเดียวเนี่ยเป็นเส้นชี้ชะตาแนวโน้มช่วงนั้นครับเรียกว่าเส้นชีวิต เอาง่ายๆคือเส้นแดงเหลืองเขียว เส้นแนวโน้มระยะสั้นนั่นแหละ น้ำเงินคือระยะกลาง สีขาวคือระยะยาว สั้นกลางและก็ยาวก็ดูกันทุกแนวโน้มนะครับ แล้วผมดู time frame แบบ daily แท่ง daily chart แท่งเทียนแท่งละวันเนาะไอ้วันล่าสุดเนี่ยบวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ไอ้วันก่อนหน้าก่อนหน้าเนี่ยย่อนะครับ แล้วก็วันก่อนหน้านู้นวิ่งขึ้นแรงเหมือนกัน เพื่อนๆเห็นได้แหละว่าจริงๆมันเพิ่งจะเริ่มวิ่งขึ้นมาแบบเยอะๆเนี่ยแค่แท่งเทียนเขียวประมาณสองแท่งเท่านั้นเอง คือแท่งก่อนหน้านู้นกับแท่งล่าสุดวันล่าสุดนี่แหละ เพิ่งจะวิ่งสองแท่งเองครับที่วิ่งยาว และตัวนี้ถ้าผมย้อนพาไปดูกราฟย้อนหลังนิดนึงเนาะ เพื่อนเห็นได้เลยว่าไอ้ตอนที่วิ่งขึ้นรอบก่อนเนี่ยก็วิ่งขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ใช้ระยะเวลาในการลากขึ้นพอสมควรเลย แต่การวิ่งขึ้นสไตล์ของเขาเนี่ยจะวิ่งแรงๆย่อตัวพักตัวแป๊บนึงแล้วก็วิ่งต่อ วิ่งพักวิ่งพักเป็น step นี้ไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับถามว่ารอบนี้จะวิ่งเหมือนรอบที่แล้วได้หรือเปล่าเนี่ยก็พามาดูนิดนึง คือถ้าดูในเรื่องของจังหวะลงทุนนะไอ้แท่งเทียนปัจจุบันครับ มันเป็นแท่งหมายเลขห้าสีม่วง ไอ้เลขสีม่วงตรงนี้คือ pattern ขึ้นต่อเนื่องถึงเลขเก้านะครับ สีฟ้าคือลงต่อเนื่องถึงเลขเก้าอันนี้เลขห้าแสดงว่าหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยใครอยากลองลุ้นนะครับ ก็ยังมีให้ลุ้นจาก pattern ขาขึ้นอยู่ แล้วเส้นแนวโน้มจากเส้น rainbow ที่ผมเปิดอยู่สั้นกลางยาวทุกระยะเนาะ ตอนนี้คือทะลุเส้นระยะสั้นทะลุเส้นระยะกลางไปแล้ว เหลือก็แค่เส้นระยะยาวนะครับที่ต้องไป test แนวต้านให้ผ่าน คือถ้ามันยังทะลุผ่านเส้นระยะยาวไม่ได้เนี่ยอาจจะมีการติดต้าน แล้วโดนขายเก็บกำไรย่อตัวลงมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องติดตามครับแรงในการดีดตัวขึ้นไป test แนวต้านตรงด้านบนสุดตรงนี้ ไอ้ตรงเส้นด้านบนสุดของเส้น rainbow เนาะ ตรงนี้จะอยู่แถวโซนราคาประมาณช่วง สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ซึ่งถ้าราคาปิดนะครับ เริ่มปิดสูงกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ได้เมื่อไหร่ โอเค หุ้นตัวนี้แรงในการกลับตัวก็จะค่อนข้างสูงหน่อย แต่ถ้ากลับไปไม่ได้ขึ้นไปยืนไม่ไหวนะครับ โซน สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ย ก็ตามในเรื่องของตัวเงินทุนดีๆแล้วกัน คือถ้าถามว่าแรงดีดตัวขึ้นมันเยอะไหมตอนนี้ลองดูเงินทุนประกอบได้เลย หน้าต่างที่สองตรงนี้ครับ ก็เป็น indicator ของกราฟ Homily Chart ที่ผมใช้งานอยู่นี่แหละ ไว้ติดตามเงินทุนเข้าออก อย่างตัวแท่งแดงคือเงินทุนไหลเข้าครับ แท่งเขียวเนี่ยคือเงินทุนไหลออก เพื่อนๆเห็นได้เลยว่าตอนนี้เงินทุนไหลเข้าต่อเนื่องมาหลายวันละ นี่คือแท่งละวันหมดเลยนะครับแบบประมาณสี่วันติดละ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลย แรงดีดตัวจากเงินทุนก็คืออย่างชัดเจนอยู่ครับ เงินยังเข้าต่อเนื่องเรื่อยๆ และที่สำคัญคือตัวรายใหญ่ด้วยครับ หน้าต่างที่สามตรงเนี้ยแท่งแดงคือรายใหญ่ แท่งเหลืองคือรายย่อย day trade ต่างๆ แท่งเขียวคือคนติดหุ้นติดดอย และเส้นสีม่วงเข้มตรงนี้ครับคือเส้นค่าเฉลี่ยของรายใหญ่ เอาไว้ดูว่ารายใหญ่สูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ย เส้นฟ้าเส้นชมพูอันนี้ยังไม่ต้องดูก่อนนะ ผมยังไม่สอนก่อน จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้คือรายใหญ่ค่อนข้างเยอะ จากที่ก่อนหน้าเนี่ยแทบไม่เห็นแท่งแดงรายใหญ่เลยนะรายย่อยเพิ่มขึ้นช่วงนี้แล้วก็มีแท่งแดงรายใหญ่โผล่มาช่วงปัจจุบันนะครับ แล้วก็แท่งยาวด้วย สูงกว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนด้วย คือดูจากเงินทุนที่เข้ามาต่อเนื่องช่วงนี้เนาะ แล้วก็ดูจากรายใหญ่ที่เข้ามาช่วงนี้ด้วยนะครับ บวกกับ pattern ขาขึ้นเลขห้า แรงในการดีดตัวไป test ต้านตรงด้านบน สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่ง เพื่อนๆท่านไหนอยากไป test ต้านก็เอาไปลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ แต่หุ้นตัวนี้ก็ต้องตาม step การวิ่งเขานิดนึงนะ ชอบวิ่งแรงๆแล้วย่อตัวนะครับ แต่ย่อเสร็จคือจะวิ่งขึ้นต่อซะส่วนใหญ่ ถ้านะครับถ้ามีทั้งเงินทุนและรายใหญ่เข้ามาตลอด อย่างรอบก่อนที่วิ่งขึ้นต่อเนื่อง ตอนนี้คือเงินเข้าต่อเนื่องครับ เพื่อลองดูภาพรวมกันได้ จุดต่ำเงินทุนคือยกสูงขึ้นตลอด จะมีบางช่วงที่แบบเงินออกบ้างช่วงพักตัวครับ แต่ตอนลากขึ้นนี่คือเงินเข้าเยอะตลอดเลยอย่างช่วงนี้ แต่ตรงนี้ก็เงินเข้าวิ่งขึ้นแรงๆ ตรงนี้ก็เงินเข้าวิ่งขึ้นต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เงินยังทุนยังเข้าอยู่อ่ะเพื่อนๆอยากลุ้นลากขึ้นไปทะลุต้าน test ต้านต่างๆก็ลองลุ้นกันดูแล้วกัน โซน สิบเอ็ดจุดสอง แนวต้านของมันตรงเส้นสีขาว rainbow นะครับ แล้วก็จะถามหาในเรื่องของแนวรับหุ้น เจ เอ็ม ที ณ เวลานี้ถ้าถามว่ามีประมาณตรงช่วงราคาไหนบ้าง คือทุกคนลองสังเกตดูไอ้ตรงประมาณ เส้นสีขาวเส้นแรกตรงเนี้ย ที่มันทะลุผ่านไปแล้วเนี่ย ก็เอาต้านเก่าตรงเนี้ยมาเป็นแนวรับได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงเส้นสีน้ำเงิน ที่ทะลุไปแล้วมาเป็นแนวรับสำรองได้เลย จะเห็นได้เลยว่าไอ้ตรงเส้นขาวเส้นแรกตรงนี้คืออยู่แถวๆโซนประมาณ สิบจุดสามห้า นะครับ สิบจุดสามห้า เพื่อนๆก็สามารถเอามาติดตามเป็นโซนแนวรับระยะสั้นที่สุดได้ แล้วก็ลองลงมาตรงเส้นสีน้ำเงินตรงนี้คือประมาณช่วง เก้าจุดเจ็ด บาทนะครับ นะนี่คือแนวรับระยะสั้นของมัน ถ้าลงมาไม่ต่ำกว่าสองแนวรับนี้โอเคอาจจะมีการย่อตัวพักตัวเกิดขึ้น ถ้าเงินยังเข้าอยู่รายใหญ่ยังเพิ่มขึ้นยังเยอะอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนอยู่ พักเสร็จก็อาจจะลากขึ้นต่อไป test ต้านนะครับหรือช่วงชนต้าน ถ้าเงินยังเยอะรายใหญ่เยอะก็ลุ้นทะลุไป แต่ถ้าชนต้านปุ๊บเมื่อไหร่นะครับให้ trig เพื่อนๆนิดหนึ่งแล้วกัน ถ้าเงินเริ่มออกเปลี่ยนเป็นแท่งเขียว เงินเริ่มออกหรือว่าแท่งแดงเริ่มบางลงมากๆแล้วเนี่ยและตัวแท่งแดงรายใหญ่เริ่มลดลงชัดเจนด้วยโดยเฉพาะรายใหญ่ต่ำกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยช่วงนั้นนะครับใครอยากเก็บกำไรตามเงินทุนก็สามารถเอาไปพิจารณากันได้เลย คือถ้าจะเล่นสร้างเก็งกำไรอะ คือติดตามดีดตัวขึ้นอาจจะเก็บช่วงเงินเข้าถูกไหม ช่วงเงินออกใครอยากเก็บกำไรขายหุ้นก็เอาไปพิจารณากันดูนะครับนี่คือสำหรับหุ้น เจ เอ็ม ที ทริคในการเล่นสั้นตามเงินทุนก็คือ ตอนเงินออกเป็นจังหวะเก็บกำไร อันนี้ก็เอาไปติดตามกันได้นะครับเหมือนรอบก่อนๆนะไอ้ช่วงเงินเข้าตรงเนี้ย รายใหญ่เริ่มมาช่วงนี้หุ้นก็วิ่งขึ้นต่อเนื่องถูกไหม แต่พอเงินออกตรงนี้ก็เป็นช่วงเก็บกำไรช่วงหนึ่งครับหุ้นก็พักตัวอยู่ช่วงหนึ่ง วิ่งขึ้นต่อตามเงินทุนเงินออกใหม่ตรงนี้ก็ช่วงพักตัวช่วงหนึ่งเนี่ยใครอยากไปเก็บกำไรช่วงเงินเริ่มออกนะครับก็เอาไปติดตามกันได้สำหรับหุ้น เจ เอ็ม ที ก็ลองอ้างอิงดูเนาะแนวรับแนวต้านนะครับ กับเงินทุนและรายใหญ่จะจริงพวกตัวเลขแนวรับแนวต้านนะผมต้องบอกเลยว่า คือถ้าไม่ดูรายใหญ่กับเงินทุนคู่กันเนี่ยไร้ประโยชน์มากนะคือต่อให้หุ้นย่อเรามาเจอแนวรับถ้าเงินออกรายใหญ่หายแล้วเราไม่ดูแล้วไปช้อนช่วงนั้นเนี่ยไปเก็บหุ้นช่วงนั้นเนี่ยหุ้นก็หลุดแนวรับลงต่อได้ถูกไหมครับแต่ถ้าลงมาเจอแนวรับแล้วโอเคเงินทุนมันยังอยู่รายใหญ่มันยังอยู่เพื่อนๆอยากลุ้นแบบ แนวรับรับไหวหุ้นเด้งขึ้นได้ก็สามารถเอาไปพิจารณาได้ถูกไหมครับเนี่ยก็เอามาติดตามกันให้ดีๆแล้วกันทั้ง step ในการติดตามแนวรับแนวต้านคู่กับเงินทุนรายใหญ่เนาะอันนี้ลองเอาไปติดตามกันเพิ่มเติมได้สำหรับหุ้นอย่าง เจ เอ็ม ที นะครับนี่คือตัวแรกที่พาทุกคนมาดูกัน ส่วนตัวถัดมาครับตัวที่สองผมพาไปดูเป็นหุ้น ดับเบิลยู เอ เอช เอช ครับ หุ้น Watch ตัวนี้ก็กราฟข้อมูลยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเข้าตลาดมาช่วงเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็เพิ่งจะเริ่มวิ่งขึ้นแบบจริงจังก็คือวันนี้วันแรกเลย วันที่ลงคลิปนี่แหละ อย่างหุ้นตัวเนี้ย ดับเบิลยู เอ เอช เนี่ย หุ้น Watch บวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันล่าสุดบวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ขาขึ้นเหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละ ยังมี หก เจ็ด แปด เก้า ให้ลุ้นตาม pattern ขาขึ้นอยู่ ราคาหุ้นคือ breakout ทะลุแนวต้านมาชัดเจนด้วยนะครับ เนี่ยติด ทะลุจุดสูงใหม่มาละ ทะลุแนวต้านช่วง sideway ตรงนี้ด้วย คือเป็นหุ้น breakout เอาง่ายๆ เป็นหุ้น breakout ขึ้นเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ขาขึ้น และเงินทุนไหลเข้าต่อเนื่อง รายใหญ่ก็มาให้เห็นวันนี้นี่แหละชัดเจนมากๆเลย คือก่อนหน้าแทบไม่เห็นแท่งแดงรายใหญ่เลยครับ มีตรงนี้โผล่มาหน่อยเดียว เนี่ยตรงเนี้ยรอบล่าสุดเนี่ยชัดสุดละ แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนด้วย เพราะฉะนั้นใครแบบอยากลุ้นลากราคาตามรายใหญ่ที่เข้ามาในช่วงนี้กับเงินทุนที่เข้ามาอยู่เนี่ย ก็เอาไปลองติดตามกันดูนะครับ ซึ่งถ้าดูจากไอ้ตัวแนวต้านเก่าเนาะที่มันเพิ่งเบรกมาเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือประมาณช่วง สี่จุดหก บาท เพื่อนๆก็สามารถเอามาอ้างอิงเป็นแนวรับระยะสั้นในช่วงปัจจุบันแทนได้เลย หมายความถ้ามันย่อลงมาไม่ต่ำกว่า สี่จุดหก นะครับ อาจจะมีการปรับฐาน sideway โซนด้านบนตรงนี้นี่แหละ แล้วก็ลุ้นลากขึ้นต่อตามเงินทุนตามรายใหญ่ช่วงนั้น ก็ไปลองติดตามกันดู ก็ดูไว้แค่ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าต่ำกว่าแนวรับเนี่ย โอเค อาจจะ sideway ต่อตามเส้น rainbow ระยะสั้นที่เพิ่งโผล่มา อันนี้ก็เอาไปลองติดตามกันได้สำหรับหุ้นอย่าง ดับเบิลยู เอ เอช เอช นะครับ นี่คือตัวที่สอง ซึ่งใครอยากเก็งกำไรต่างๆเนี่ย ก็ตามเงินทุน step เดิมได้นะ เงินออก ถ้ารายใหญ่ลดลงชัดเจน หรือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วย ก็จะยิ่ง confirm ได้ว่าเป็นจุดเก็บกำไรนะครับ อันนี้ก็เอาไปติดตามกันดูแล้วกันสำหรับหุ้น ดับเบิลยู เอ เอช เอช นะครับ โอเค ก็ไว้ประมาณนี้ครับ หุ้นตัวนี้ข้อมูลก็ไม่ได้เยอะมาก แต่เห็นจังหวะในการลุ้นลากขึ้นก็ค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกัน ก็ให้เพื่อนๆลองทำการบ้านกันดูนะครับ ส่วนตัวถัดมาครับ ตัวที่สามผมพาไปดูเป็นหุ้น J-Park เจ พี เอ อาร์ เค ครับ นี่ตัวนี้เลย ชื่อหุ้นอยู่ที่เดิมนะ ตัวเล็กนิดนึงเพื่อนๆต้องสังเกตเองนะ เพราะว่าผม อัดเสร็จก็ลงเลยนะครับ ไม่ได้เด้งข้อความชื่อหุ้นอะไรขึ้นมา J-Park ปัจจุบันบวกไป เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มดีดตัวขึ้นเหมือนกันวันนี้นี่แหละ คือถ้าถามว่ามัน rebound ตั้งแต่วันนี้วันแรกมันไม่ใช่ คือถ้าดูจากช่วงก่อนหน้า เนี่ยประมาณแท่งเขียวยาวๆแท่งเนี้ย ไอ้ตัวนี้คือประมาณช่วงปลายเดือนมกราคมครับ ประมาณช่วงปลายเดือนมกราที่แบบเริ่มดีดตัวขึ้นแรงๆ ไอ้แท่งนี้แท่งเดียวคือบวกไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แท่งเขียวยาวที่ผมชี้อยู่นะ คือถ้าดูจาก pattern การร่วงของมันเนาะ มันเป็นหุ้นที่แบบร่วงมานานละ แต่ดูจากเส้นแนวโน้มก็ได้ ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวชี้ลงทั้งหมดเลย แท่งเทียนคือวิ่งใต้เส้นตลอดนะครับ และตอนที่หุ้นลงมาเนี่ย ราคาหุ้นก็ทำ new low ทำจุดต่ำใหม่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกไหม แต่จุดต่ำเงินทุนช่วงนั้นคือยกสูงขึ้นชัดเจนมาก คือหุ้นร่วงแต่เงินเข้าเอาง่ายๆครับ สวนทางกันเอง หุ้นร่วงแต่เงินเข้า ก็เป็น pattern นะครับ bullish divergence เป็น pattern การลุ้น rebound ดีดตัวขึ้นนี่แหละ ราคาหุ้นก็ค่อยๆ rebound ดีดตัวกลับขึ้นมาจนถึงช่วงปัจจุบัน และผ่านมาจาก bullish divergence รอบใหญ่เนี่ยยังไม่ได้นานมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เงินทุนยังเข้าอยู่ โดยเฉพาะจุดต่ำเงินทุนเนี่ยยกสูงขึ้นได้อยู่นะครับ ใครอยากลุ้นตามเงินทุนช่วงนี้ไปนะครับ ก็ลองลุ้นดูแล้วกัน เพราะว่าจะมีช่วงพักตัวอยู่ช่วงหนึ่งที่เงินออกมาหลายวัน จนวันล่าสุดเนี่ยเงินกลับมาเข้าแล้วไง เนี่ยใครอยากลุ้นตามเงินทุนรอบนี้เพื่อลุ้นเก็งกำไรดีดตัวขึ้นต่างๆ ก็เอาไปลองติดตามกันได้ เงินเพิ่งเข้ามาวันแรกนะครับ แล้วก็ตัวแท่งแดงรายใหญ่เนี่ยโผล่มาเห็นบ้างแล้วนิดหน่อย อาจจะยังไม่เยอะมากแต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ตัวแท่งเหลืองรายย่อยเยอะมากเลยครับ สัดส่วนแท่งเขียวคนติดดอยโดนลมเนี่ยโดนเคลียร์ออกไปเยอะมาก อันนี้คือแท่งรายวันหมดเลยนะนะครับโดนเคลียร์ออกไปเยอะมากสำหรับแท่งคนติดดอยรายย่อยคือเพิ่มขึ้นเยอะในช่วงนี้ แล้วก็มีแท่งแดงรายใหญ่โผล่มาหน่อยนึง ใครอยากลุ้นต่อเนี่ยลอง test กันดูครับ test อะไรบ้างอันดับแรกก็ต้านเก่านี่แหละเนี่ยที่มันติดอยู่ตรงเนี้ยติดอยู่หลายวันมากรอบก่อนเนี่ยไอ้รอบนี้จะขึ้นไปทะลุได้หรือเปล่าลองลุ้นกันดู อย่างราคาปิดปัจจุบันคือ สองจุดเจ็ดหก เนาะเอาจริงๆก็คือติดตรงแนวต้านพอดีเลยนะครับ สองจุดเจ็ดหก นี่แหละราคาปัจจุบันเลยแนวต้านมัน คือถ้าปิดสูงกว่านี้ได้สักหน่อยนึงอะใครอยากลุ้นต่อเนี่ยมันจะมีช่องว่างในการวิ่งขึ้นครับ กว่าจะเจอเส้นสีน้ำเงินเส้นระยะกลางอีกทีนึงเนาะก็จะมีช่องว่างในการวิ่งขึ้นไปอยู่ไอ้ตรงเส้นสีน้ำเงินตรงนี้คือประมาณช่วงเท่าไหร่สามบาทนิดๆครับประมาณ สามจุดศูนย์หก สามจุดศูนย์ห้า ประมาณนี้ สามจุดศูนย์ห้า สามจุดศูนย์หก นี่คือแนวต้านถัดไปของมัน แล้วก็ตรงเส้นน้ำเงินบนสุดประมาณช่วง สามจุดสามสาม อ่ะนี่คือต้านถัดไปก็ดูไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อนๆก็เอามาลองติดตามกันดูนะครับ ส่วนแนวรับตอนนี้จะถามว่าอยู่ประมาณไหนบ้าง คือถ้าดูจากเส้น rainbow ระยะสั้นเนาะไอ้เส้นแดงเหลืองเขียวคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นหมดเลยถูกไหมครับ แดงสั้นสุดเหลืองสั้นรองลงมาเส้นเขียวก็เส้นชี้ชะตาแนวโน้มระยะสั้นช่วงนั้น มัดรวมกระจุกกันอยู่ที่เดียวหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงเส้นบนสุดที่มันทะลุขึ้นมาได้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเอาเป็นแนวรับระยะสั้นสุดได้เลย ไอ้ตัวนี้คือประมาณเท่าไหร่ สองจุดหกห้า ประมาณเนี้ยอย่าง สองจุดหกห้า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับมันสำหรับหุ้นอย่าง J-Park นะครับ ถ้าลงมาไม่ต่ำกว่านี้ยังแกร่งอยู่ในเรื่องของการดีดตัวขึ้น แต่ถ้าต่ำกว่านี้จริงๆเนี่ยไอ้เส้นที่มันกระจุกรวมกันครับ เส้นบนสุดดูไปแล้วก็ดูเส้นสุดท้ายต่อ เส้นด้านล่างสุดเป็นแนวรับสำรอง ตัวนี้คือประมาณช่วง สองจุดห้าสี่ นะครับ ประมาณ สองจุดห้าสี่ เป็นแนวรับสำรอง เริ่มต่ำกว่านี้โอกาสร่วงก็จะสูงหน่อย ก็ไปลองติดตามกันดูนะครับ ก็ตาม step เงินทุน step รายใหญ่อะถ้าเงินเข้ารายใหญ่มาก็ยิ่งลากได้ ถ้าเงินออกเมื่อไหร่รายใหญ่หายเมื่อไหร่ใครอยากเก็บกำไรก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน นี่คือสำหรับหุ้น J-Park ในช่วงปัจจุบันครับ ก็อย่างที่บอกไปนะเพื่อนๆที่แบบฟังแล้วจดแค่เล็กแนวรับแนวต้านไร้ประโยชน์นะ ต้องดูด้วยนะว่าเจอแนวรับแนวต้านช่วงนั้นแล้วเงินทุนรายใหญ่เป็นไงบ้างนะครับ เจอแนวรับแล้วเงินออกรายใหญ่หายกับหลุดลงไปได้นะ ถ้าเจอแนวรับแล้วโอเคเงินเข้ารายใหญ่มาอยากไปเก็บเพื่อลุ้นเด้งขึ้นก็วางแผนได้ถูกไหมเนี่ยก็ลองติดตามกันดีๆนะครับ ผมก็เคยพูดบ่อยๆว่าเรื่องแนวรับแนวต้านเนี่ยต้องดูโมเมนตัมในการดีดตัวขึ้นลงช่วงนั้นควบคู่กันด้วยนะถ้าจะตามอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ นี่คือตัวที่สามส่วนตัวต่อมาครับตัวที่สี่ผมพาไปดูเป็นหุ้น วี จี ไอ ครับ มาดู วี จี ไอ กันต่อ ชื่อหุ้นอยู่ที่เดิมครับ บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ หุ้นไทยช่วงนี้ดีดกันหลายตัวมาก โดยเฉพาะหุ้นขาลงครับ เริ่มจะ rebound กลับขึ้นมา ช่วงนี้คือหุ้น rebound อย่างนี้เต็มตลาดเลย เพราะฉะนั้นใครทำการบ้านดีๆผมเชื่อว่าหาหุ้นมาเก็งกำไรกันสนุกแน่นอน ตลาดไทยจริงๆก็ยังเหมาะกับการเก็งกำไรนะ ใครที่แบบชื่นชอบสไตล์นี้นะครับ ก็เอาไปลองทำการบ้านเพิ่มกันได้ แต่อย่าง วี จี ไอ ก็เป็นหุ้นที่ลงมาทำ new low ช่วงก่อนหน้า แต่จุดต่ำเงินทุนคือยกสูงขึ้น เอาง่ายๆคือเกิด bullish divergence เนาะ เป็น pattern การลุ้น rebound ดีดตัวขึ้น หุ้นลงแต่เงินเข้าครับในภาพรวม แล้วเงินก็เข้าเรื่อยๆนะช่วงเนี้ย ราคาหุ้นก็เริ่มดีดตัวขึ้นมาเรื่อยๆ จริงๆเพิ่งดีดตัวเพิ่งเริ่ม rebound มาไม่นานนี้เอง วันที่ผมลงคลิปเนาะ วันนี้คือวันอะไร วันพฤหัสใช่ไหมครับ วันก่อนหน้าคือวันพุธแล้วก็วันอังคารเนี่ย วันอังคารเพิ่งจะดีดตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นระยะสั้นได้เลขสาม pattern ขาขึ้นเนี่ย สี่พักแป๊บนึงครับ แล้วก็วันนี้วิ่งต่อ เนี่ยก็ถือว่าแรงดีดตัวขึ้นก็ยังชัดอยู่นะ เลขหก เจ็ด แปด เก้า จะตามมาหรือเปล่าเนี่ย ใครอยากลองลุ้นลองลุ้นดู เพราะเงินทุนกับรายใหญ่ก็ถือว่ายังค่อนข้างเยอะ สัดส่วนรายย่อยก็เห็นชัดเจนอยู่ ก็ถือว่าเป็นหุ้น rebound ที่มี pattern การลุ้นดีดตัวขึ้นจาก bullish divergence ตรงนี้ แล้วก็เงินทุนรายใหญ่กับ pattern ขาขึ้นก็ค่อนข้างชัดเจนในช่วงปัจจุบันก็แรงดีดตัวขึ้นก็ถือว่ายังค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ใครอยากลองลุ้นก็ไป test ตรงเส้นน้ำเงินระยะกลางนี่แหละ เพราะว่ายืนเหนือเส้นระยะสั้นได้ละ ตอนนี้คือช่องว่างในการวิ่งขึ้นก็คือช่อง น้ำเงินต่อนะครับ เส้นน้ำเงินต่อ ก็ใกล้ถึงแล้วเหมือนกันก็ลองไป test ดูครับ แต่อย่างเส้นล่างสุดกับเส้นบนสุดเนี่ยไปติดตามได้เลยสองด้านนี้ เส้นล่างสุดประมาณช่วง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ก็เลขกลมๆหน่อยก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง บาทอะแนวต้านมัน แล้วก็บนสุดตรงนี้ตรงเส้นน้ำเงินประมาณช่วง หนึ่งจุดสามหก นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปติดตามเป็นแนวต้านช่วงปัจจุบันได้ ถ้าถามเรื่องของแนวรับนะครับ จริงๆจะค่อนข้างต่ำนิดนึงนะ จริงๆจะค่อนข้างต่ำนิดนึง คือถ้าดูอะ ผมจะตีแนวรับเก่าออกมาก่อน ประมาณช่วงโซนตรงนี้ นะประมาณช่วงโซนนี้ นี่คือแนวรับเก่ามัน มันเคยติดแนวรับตรงนี้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็ร่วง ก็มาดูได้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยอยู่แถวๆบริเวณตรงเส้น rainbow ระยะสั้นเส้นบนสุดพอดีด้วย ก็ถือว่าเป็นแนวรับในระยะสั้นที่ค่อนข้างสำคัญหน่อย ราคาก็จะห่างกับช่วงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็หุ้นตัวเล็กๆเนาะ ตัวละบาทกว่าเท่านั้นเอง ขึ้นลงก็จะค่อนข้างผันผวนหน่อยนะครับ ใครแบบติดตามก็ต้องรับความเสี่ยงเรื่องนี้ให้ได้ด้วยนะ แต่อย่างตรงเส้นบนสุดคือประมาณต้อง ศูนย์จุดเก้าห้า นี่คือแนวรับระยะสั้นมา ศูนย์จุดเก้าห้า ถ้ายังไม่ต่ำกว่านี้ก็โอเคยังยืนบนเส้นระยะสั้นได้มันก็ยังแกร่งอยู่ แล้วก็ลุ้น rebound ต่อตามเงินทุนตามรายใหญ่ช่วงนั้น แต่ถ้าเริ่มต่ำกว่านี้อันนี้ระวังย่อละ โดยเฉพาะถ้าต่ำกว่าเส้นล่างสุด ไอ้เส้นล่างสุดของเส้น rainbow ระยะสั้นครับคือประมาณช่วง ศูนย์จุดเก้า เนี่ยต่ำกว่านี้เมื่อไหร่คือโอกาสร่วงก็จะค่อนข้างสูงหน่อย ก็เอาไปตามกันดีๆแล้วกัน นี่คือหุ้นอย่าง วี จี ไอ ในช่วงปัจจุบันก็ดูไปประมาณนี้ จริงๆถ้าถามเรื่องของแนวรับเก่ามีอีกไหมมีตรงนี้ด้วยนะครับ ใครแบบอยากตามแนวรับใกล้ๆปัจจุบันหน่อย ก็มาอ้างอิงได้ครับแนวรับเก่าตรงนี้ ตรงนี้ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ก็เป็นโซนแนวรับระยะสั้นสุดของมัน ก็มาติดตามได้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่คือสำหรับหุ้น วี จี ไอ ในช่วงปัจจุบัน แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะว่า เจอแนวรับแล้วมันหมายความว่าหุ้นจะเด้งขึ้นนะ เจอแนวรับแล้วต้องตามด้วยว่าเงินทุนรายใหญ่เป็นไงบ้าง ถ้าเงินทุนรายใหญ่โอเคยังชัดเจน เจอแนวรับแล้วอยากลุ้นเด้งขึ้นช่วงนั้นเพื่อนๆอยากวางแผนเก็บหรืออะไรเนี่ยก็วางแผนได้ครับ ก็ต้องตามเรื่องของโมเมนตัมดีๆนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขนะ อันนี้ก็พูดให้ฟังกันบ่อยมาก โอเคประมาณนี้ครับ ส่วนแนวต้านเมื่อกี้ตรงเส้นน้ำเงินก็ลองไป test กันดูแล้วกัน ส่วนตัวถัดมาครับ ตัวถัดมา ถัดมาผมพาไปดูตรงหุ้นชายโยครับ ไปดูหุ้นชายโยนิดหนึ่ง ซี เอช เอ วาย โอ ครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตัวที่ห้าแล้ว ชายโยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ บวกไป เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลขหกไปเทิร์นขาขึ้น เจ็ด แปด เก้า อาจจะลุ้นตามมา คือถ้าถามว่าจะไปต่อไหมอ่ะ มันก็เพิ่งเริ่ม rebound เหมือนกัน มันลงมาลึกครับ ลงมาช่วงก่อนหน้าคือชัดเจนมาก หุ้นไทยส่วนใหญ่ก่อนหน้าก็หุ้นลงทั้งนั้นแหละ เป็นหุ้นขาลงทั้งนั้น ส่วนใหญ่ที่ดีดตัวขึ้นมาก็หุ้น rebound นี่แหละ แต่หุ้นลักษณะเต็มตลาดเลยอย่างที่ผมบอก ลงมาทำ new low เหมือนกันเลย เงินทุนจุดต่ำยกสูงขึ้นเนี่ย หุ้นร่วงแต่เงินเข้า ขัดแย้งกันเองนะครับ ก่อนไปเป็น turn การลุ้น rebound ดีดตัวขึ้นเนาะ นะครับ ดีดตัวขึ้น ตอนนี้เงินก็ยังเข้าเรื่อยๆ แล้วก็ดีดตัวขึ้นชัดเจนกว่าเดิม ราคาหุ้นคือยืนเหนือเส้นระยะสั้นได้ตั้งแต่ตอนเลขสี่ไปต้นขาขึ้นแล้วเนี่ยใครทำการบ้านเปิดกราฟมาช่วงนั้นนะ ผมเชื่อว่าน่าจะหาหุ้นเล่นกัน ได้ดีมากอะ คือสมาชิก Comedy Chart เนาะที่แบบใช้กราฟแบบเดียวกับผมเนี่ยเป็น Member Comedy Chart ก็คือใช้กราฟได้แบบตลอดชีพถูกไหม ก็บางถ้าใครนั่งทำการบ้านสแกนหุ้นทำการบ้านมาช่วงนั้นนะผมเชื่อว่าน่าจะหาหุ้นเล่นกันไม่ยากจริงๆช่วงนี้หุ้นก็มีให้ทำการบ้านกันแทบทุกวันเลยนะก็พูดบ่อยเลยว่าช่วงนี้ต้องทำการบ้านกันถี่นิดหนึ่ง แต่อย่างตอนนี้ถ้าถามว่าไปต่อไหมนะครับสำหรับชโยเนี่ย สี่ห้าหกตอนนี้มาเลขหกแล้วเนี่ยย่อวันหนึ่งแล้วก็วิ่งขึ้นต่อ ไป test ตรงเส้นน้ำเงินต่อครับเส้นระยะกลาง เนี่ยเส้นล่างสุดเนี่ยใกล้ๆแล้ว แล้วก็เส้นบนสุดถ้าผ่านไปได้เนี่ยช่องว่างในการวิ่งขึ้นต่อกว่าจะเจอเส้นขาว ก็มีให้ลุ้นวิ่งอยู่นะครับก็ลองไป test กันดูแล้วกันแรงในการทะลุเส้นน้ำเงินถามว่าเยอะไหมตอนนี้เงินทุนก็เข้าเรื่อยๆนะเข้าต่อเนื่องเลยทะลุขึ้นเส้นสีเหลืองแล้วด้วย เงินเริ่มเข้าสู่โซนแข็งๆนะครับวิ่งโซนบนละ แล้วก็ตัวรายใหญ่จากที่ไม่เห็นในช่วงก่อนหน้าเนี่ยตอนนี้คือเริ่มโผล่มาให้เห็นบ้างสัดส่วนรายย่อยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครแบบอยากลุ้นตามรายใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาช่วงล่าสุด ก็ลองดูประกอบกันละกันว่าจะเอาต้านตรงนี้ไหวหรือเปล่านะครับ ไอ้ตรงเส้นน้ำเงินเส้นล่างสุดตรงนี้คือประมาณช่วง หนึ่งจุดสี่สาม แล้วก็ด้านบนสุดคือประมาณช่วง หนึ่งจุดห้า นะครับนี่คือสองต้านในช่วงปัจจุบันของมัน ก็เอาไปลอง test กันดูแล้วกันถ้าเงินยังเยอะรายใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็ลุ้นทะลุต้านไปนะครับ อันนี้ก็ลองติดตามได้แล้วตรงเส้นขาวด้านบนเนี่ยทะลุผ่านเส้นน้ำเงินได้ละเราจะเจอต้านอีกทีนึงก็คือประมาณช่วง หนึ่งจุดหกสอง เลยเนี่ยจะมีช่องว่างในการวิ่งขึ้นไป ส่วนถ้าถามหาแนวรับเนี่ย ถ้าเอาเป็นต้านเก่าที่มันเคยติดนานๆแล้วก็มาเป็นแนวรับช่วงนี้ ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยรอบก่อนคือเด้งขึ้นมาติดเส้นระยะสั้นตรงเนี้ยไม่ผ่านสักทีเพื่อนๆก็สามารถเอาต้านเก่าตรงเนี้ยมาเป็นแนวรับช่วงนี้ได้เลย หนึ่งจุดสามห้า นะครับ เป็นแนวรับระยะสั้นของมัน แม้ต่ำกว่านี้ก็ยังแกร่งอยู่ถ้าต่ำกว่านี้หน่อยก็ดูตรงเส้นเรนโบว์ละ ไอ้ตรงเส้นบนสุดตรงเนี้ย เนี่ยเส้นบนสุดตรงนี้คือประมาณช่วงเท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม บาทนะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายคือ หนึ่งจุดสองสี่ เนี่ยต่ำกว่านี้คือโอกาสร่วงก็จะสูงมากหลุดทุกเส้นเนี่ยอันตรายละ เพราะฉะนั้นใครตามจังหวะ rebound ช่วงนี้ก็ลองดูจากเส้นสั้นสุดไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือสำหรับหุ้นชาโยช่วงนี้ครับ ก็ trick ในการตามง่ายๆตามเงินทุนตามรายใหญ่นี่แหละ เงินออกรายใหญ่หายเมื่อไหร่ใครอยากเก็บอะไรก็เก็บไปแค่นั้นเอง นี่คือหุ้นชาโยนะครับ จริงๆจังหวะช้อนเอยอะไรเอยเห็นชัดมากนะ ในช่วง pattern ขาขึ้น ช่วงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเลขสี่ pattern ขาขึ้น เงินเข้าช่วงนั้นรายย่อยเพิ่มขึ้นรายใหญ่โผล่มานิดนึงช่วงนั้นครับ เนี่ยใครไปเก็บช่วงนั้นเนาะต้นทุนก็ค่อนข้างต่ำนิดหนึ่งนะครับ เมื่อตอนวัน วันไหนอ่ะอันนี้วันพฤหัสพุธอังคารวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยใครไปเก็บมานะครับ ต้นทุนค่อนข้างต่ำนิดหนึ่ง ก็ไปทำการบ้านกันได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นี่คือหุ้นชโยครับ ส่วนตัวถัดมาครับ ผมพาไปดูเป็นหุ้น อาร์ บี เอฟ นะครับ อาร์ บี เอฟ ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง เนี่ยทุกคนลองดูครับไอ้ช่วงก่อนหน้า มีอีกละหุ้นลงมาทำ new low จุดต่ำเงินทุนยกสูงขึ้น เกิด bullish divergence อีกแล้วครับ pattern งานลุ้น rebound แล้วเงินค่อยๆเข้าเรื่อยๆนี่แหละราคาหุ้นก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เริ่มจะชัดเจนแล้วเงินก็เริ่มเข้าต่อเนื่องเนี่ยยืนอยู่บนโซนด้านบนละเงินเข้าแบบโซนแข็งแกร่งละ รายใหญ่จากที่ไม่เห็นเลยครับแท่งแดงรายใหญ่ ตอนนี้คือโผล่มาให้เห็นแท่งแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ารายใหญ่โผล่มาแท่งแรกเงินเข้าชัดเจนเลขสี่ pattern ขาขึ้น ลุ้นยืนเหนือเส้นน้ำเงินด้วยตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงปลายเส้นบนสุดแล้วเนี่ยผ่านไปได้เมื่อไหร่ก็คือเส้นขาวเลยครับ ช่องว่างในการวิ่งขึ้นก็จะค่อนข้างกว้างหน่อย เนี่ยใครอยากลองลุ้นลองดูสำหรับ อาร์ บี เอฟ นะครับไอ้ตรงเส้นขาวตัวนี้ประมาณสามจุดเท่าไหร่ ดูนิดหนึ่ง สามจุดเจ็ดหก ครับเนี่ยแนวต้านมัน ลองไป test ดูแล้วเส้นบนสุดตรงนี้คือประมาณช่วงสี่บาทนิดๆประมาณ สี่จุดศูนย์ห้า บาท อันนี้คือสำหรับ อาร์ บี เอฟ นะครับใครอยาก test ต้านก็ลองดูแล้วกันส่วนถ้าถามหาเรื่องของแนวรับช่วงหน้า อาร์ บี เอฟ คือเริ่มจะทะลุเส้นน้ำเงินถูกไหมแต่เส้นล่างสุดที่ทะลุมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอามาติดตามเป็นแนวรับโซนระยะสั้นสุดได้เลยนะครับ ตัวนี้คือประมาณช่วงเท่าไหร่ สามจุดสี่สอง นะครับประมาณ สามจุดสี่สอง ได้กลมๆหน่อยก็ประมาณ สามจุดสี่ บาทนะเอาไปตามดูแล้วกันนี่คือแนวรับโซนระยะสั้นของมันต่ำกว่านี้โอกาสย่อก็จะสูงหน่อยนะครับ นี่คือสำหรับหุ้น อาร์ บี เอฟ แต่ก็ย้ำทุกคนอีกรอบนะ ไอ้นั่นตัวเลขนะแล้วแนวต้านนะครับถ้าจดแค่ตัวเลข ไร้ประโยชน์นะครับผมเพื่อนๆต้องตามเงินทุนตามรายใหญ่ดีๆถ้าลงมาเจอแนวรับเงินยังอยู่รายใหญ่ยังอยู่กันเพื่อนๆอยากลุ้นเด้งขึ้นกับสบายๆแต่ถ้าลงมาเจอแนวรับเงินหายรายใหญ่หายอันนี้ก็ระวังร่วงลงต่อได้นะครับก็เอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันดีๆแล้วกันโอเคนี่คือตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่หกแล้วครับ ส่วนตัวถัดมาครับตัวที่เจ็ดครับผมพาไปดูเป็นหุ้น เอ็น อี เอ็กซ์ ครับหุ้น Next ตัวสุดท้ายละ คลิปนี้ก็จะพูดเร็วนิดนึงนะผมไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆถ้าคิดว่าผมพูดเร็วเกินไปฟังไม่ทันก็กด slow ความเร็วจากในช่องในคลิปได้นะครับ โอเคนี่คือหุ้น Next ครับตัวสุดท้ายในคลิปนี้ เอ็น อี เอ็กซ์ บวกไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือถามว่าไปต่อไหมตอนนี้ ตั้งแต่เลขสองตัวนี้สวยมากเลยคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเอามาให้เพื่อนๆทำการบ้านกันในช่องด้วยเนาะอย่างคลิปการบ้านหุ้นเมื่อวานผมก็ลงหุ้น Next ไปให้ฟังเหมือนกันในช่องแฟนตัวยงนะครับการบ้านหุ้นแฟนตัวยงเมื่อวานก็ลงให้ฟังกันด้วย คือถ้าจะเห็นแบบเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือตอนนี้เลขสี่ไปเล่นขาขึ้นแล้ววันนี้วิ่งต่อไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เนี่ยใครเข้าไปเก็บมาเมื่อเช้าก็คงกำไรกันอยู่นะ ไอ้ตัวนี้คือถ้าเอามาให้ดูเนี่ย breakout ทะลุแนวต้านอีกแนวหนึ่งแล้วครับ แล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปในช่องแฟนตัวยงเมื่อวานนะครับว่าหุ้น Next ถ้าจะลากเนี่ยจะลากแรงนะครับ อย่างรอบก่อนเนี่ยเวลาลากคือลากค่อนข้างแรง แต่ในทางกลับกันเวลามันร่วงเนี่ยมันก็ร่วงยับเหมือนกันนะร่วงแรงเหมือนกันเนี่ยใครเล่นก็รับความเสี่ยงเรื่องนี้ให้ได้ด้วยแล้วกัน ก็จะบอกการเก็งกำไรแบบ แป๊บๆหนึ่งก็หลายเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยใครชอบสไตล์นี้ก็ลองดูแล้วกัน เมื่อวานไม่รู้ใครเก็บบ้าง ตอนนี้คือมาเลขสี่ละ เพราะฉะนั้นใครอยากลุ้นต่อครับ ถ้าเป็นรอบก่อนเนี่ยเงินเข้าเยอะรายใหญ่เข้าเยอะถูกไหมสูงกว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนนี่คือ pattern การลากขึ้นเลย มี pattern ขาขาขึ้นมาให้ดูด้วยนะ นี่คือ pattern การลากขึ้นชัดเจนมาก แล้วรอบเนี้ยมันจะเป็น pattern คล้ายๆกับรอบก่อนเลย เงินเริ่มมารายใหญ่เริ่มเยอะ pattern ขาขึ้นเลขสีม่วงก็มาด้วยนะครับ เนี่ยเหมือนกับรอบก่อนเลยครับ ใครอยากลุ้นลากต่อก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่าช่องว่างในการวิ่งขึ้นต่อสำหรับ Next เนี่ย high เก่าด้านบนเลยครับ ค่อนข้างกว้าง ตรงนี้คือประมาณช่วง หนึ่งจุดห้า บาทอะแนวต้านมัน ตอนนี้ราคาแค่ หนึ่งจุดสามสี่ เท่านั้นเองเนี่ย ใครอยากลุ้นไปเก็งกำไรก็ลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเงินออกเมื่อไหร่นะ ใครอยากเก็บกำไรก็ลองวางแผนดูว่าจะเก็บกำไรช่วงนั้นเลยหรือเปล่า ก็อ้างอิงจากรายใหญ่ประกอบได้ในช่วงนั้นนะครับ ถ้าเงินออกพร้อมรายใหญ่ต่อค่าเฉลี่ย ก็จะค่อนข้าง confirm ชัดเจน แต่ถ้าเงินออกอย่างเดียวรายใหญ่ยังอยู่เนี่ยอาจจะแค่ย่อตัวพักตัวนะครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณากันดูแล้วกันว่าจะเล่นระยะไหน โอเค นี่คือหุ้นตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดนะครับ อาจจะถามเรื่องของแนวรับเนาะ ไอ้ต้านเก่าที่ทะลุมาเนี่ยเอามาเป็นแนวรับเลยครับ ตัวนี้คือประมาณหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองสี่ เอามาเป็นแนวรับระยะสั้นได้เลย ก็จะห่างกับราคาปัจจุบันนิดนึงนะก็อย่างที่ผมบอกไปเวลามันย่อมันจะย่อแรงนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับมันจะอยู่แถวโซน หนึ่งจุดสองสี่ ก็จะต่างกับราคาปัจจุบันหน่อย อันนี้ก็ลองมาลองติดตามกันดูแล้วกัน ถ้าต่ำกว่านี้สำรองหน่อยก็คือตรงเส้น เรนโบว์ครับ เส้นระยะสั้นสุดเส้นบนสุดตรงนี้คือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เนี่ยเอาไปลองติดตามกันดูได้สำหรับหุ้น เอ็น อี เอ็กซ์ ครับ ก็ลองตามเงินทุนตามรายใหญ่ไม่ยากนะครับ เงินออกเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน ช่วงเงินยังอยู่รายใหญ่ยังอยู่กันลุ้นลากไปนะครับ อันนี้ก็ลองติดตามได้ ตลาดไทยช่วงนี้ก็ดีดตัวกันเยอะนะครับ ทำการบ้านดีๆผมเชื่อว่าหาหุ้นมาเล่นเก็งกำไรกันสนุกมากในช่วงเวลานี้นะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่แบบเป็นสมาชิก Homily Chart แล้วก็ใช้กราฟแบบเดียวกับผมอยู่เนี่ย แล้วก็สแกนหุ้นทำการบ้านในกราฟกันได้เนาะ หาพวกหุ้นรายใหญ่พวกเงินทุนเข้ามา จังหวะเข้าเก็บ อันนี้คือหากันได้แน่นอน ซื้อถือขายดูยังไง อันนี้หาคำตอบกันได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก Homily Chart นะครับ แล้วก็ใช้กราฟแบบเดียวกับผมเนี่ย ก็มาร่วมจอยกันได้นะครับ เพราะเป็น Member Homily Chart ก็ใช้กราฟได้แบบตลอดชีพเลย แล้วก็มีการเรียนการสอนเรื่องของคลาสเรียนต่างๆให้ด้วย ก็สามารถแอดไลน์อาจารย์เมย์ไปสอบถามดูได้นะครับ ก็จะมีลิงก์แอดไลน์แปะไว้ให้อยู่ตรงรายละเอียดใต้คลิปด้านล่าง ก็เป็นลิงก์แอดไลน์ลองแอดไปสอบถามดูได้เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกัน แต่ก็อย่างที่แจ้งไปว่าในคลิปเนี่ยไม่มีการแนะนำซื้อขายแต่อย่างใดนะ ผมวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้น เพื่อนๆสนใจจะซื้อจะขายตัวไหนนะครับ ก็เอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันไปเนี่ยทำการบ้านต่อยอดเพิ่มเติมกันเองได้เลยนะครับ ในคลิปก็ให้เพื่อนๆได้ลองฝึกทำการบ้านวิเคราะห์กราฟกันเนาะ โอเค คลิปนี้ผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ